ขณะที่ฤาษีชนกกำลังบำเพ็ญตนอยู่ที่อาสมริมแม่น้ำนี่เองล่ะครับผอบทองบนดอกบัวก็ลอยมาหยุดตรงหน้าเขาพอดีท้าวชนกเนี่ยรู้สึกแปลกใจมากเลยนะครับก็เลยรีบเอาผอบนั้นขึ้นมาจากน้ำแล้วก็เปิดดูข้างในปรากฏว่าภายในผอบทองมีเด็กทารกหญิงรูปงามนอนหลับอยู่ฤาษีชนกที่ได้เห็นก็รู้สึกถูกชะตาจึงตัดสินใจรับเอาเด็กหญิงมาเลี้ยงเอาไว้เขาได้ตั้งจิตอธิษฐานขอให้น้ำนมไหลออกมาจากปลายนิ้วเพื่อป้อนให้แก่ทารกน้อยได้ดื่มกินแต่การเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับและมันก็ไม่สะดวกต่อการบำเพ็ญพรตด้วยฤาษีชนกจึงประกอบพิธีกรรมฝังผอบที่มีเด็กหญิงเอาไว้ใต้ต้นไทรใหญ่อธิษฐานฝากฝังไว้กับพระแม่ธรณีและเหล่ารุกขเทวดาให้ช่วยดูแลรักษาเธอให้ดีทันใดนั้นล่ะครับในหลุมที่ขุดก็มีดอกบัวผุดขึ้นมารองรับผอบทองเอาไว้พร้อมกับมีเหล่าเทวดาคอยพิทักษ์รักษาเด็กหญิงเอาไว้ภายใต้แผ่นดินนับตั้งแต่นั้นมา ซึ่งในขณะเดียวกันกับที่นางสีดากำลังเติบใหญ่อยู่ภายใต้ผืนดินของกรุงมิถิลานั่นเองล่ะครับทางด้านกรุงอโยธยาโอรสทั้งสี่ของท้าวทศรถก็เติบโตเข้าสู่วัยสิบสองปีและวันหนึ่งท้าวทศรถก็อยากจะให้ลูกชายได้เรียนวิชาการยิงธนูเขาจึงเริ่มต้นด้วยการมอบกระสุนที่ปั้นจากดินเหนียวและคันยิงกระสุนเอาไว้ให้กับลูกๆได้ยิงเล่นก่อนที่จะเข้าสู่การฝึกฝนจริงพระรามพระพศพระลักษมณ์และพระสัตรุดจึงเพลิดเพลินกับการฝึกยิงกระสุนดินเหนียวอย่างมากเที่ยวยิงเล่นไปทั่วทั้งเมืองกระทั่งพระรามเนี่ยนะครับได้มองเห็นนางกุจจีนางค่อมผู้ทำงานรับใช้มเหสีกายเกสีที่กำลังยืนมองเด็กๆเล่นกันด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแต่พระรามเนี่ยนะครับกลับนึกสนุกยิงกระสุนดินเหนียวไปใส่หลังของนางกุจจีทำให้เธอเนี่ยเจ็บมากจนเธอต้องโก่งตัวทำให้หลังตรงได้ชั่วขณะหนึ่งซึ่งท่าทางของนางกุจจีเนี่ยแหละครับก็ทำเอาเด็กๆและเหล่ามหาดเล็กที่ดูแลอยู่ไม่ห่างพากันหัวเราะขบขันกันอย่างสนุกสนานโดยที่ไม่รู้เลยว่านางกุจจีเนี่ยรู้สึกอับอายจนน้ำตาไหลและก็โกรธแค้นมากความอาฆาตแค้นจึงฝังอยู่ในใจของนางค่อมกุจจีนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา